สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาสอนทำ Among Us กดแล้วก็เด้งๆแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะ เด้งดึกๆสนุกสนุกเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสมา1แผ่นนะคะ วันนี้น้องหมูใช้เป็นขนาด 18 คูณ 18 นะคะ หรือว่าใครจะเอาใหญ่หรือเอาเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ สีแล้วแต่ตามความใจชอบเลยนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับครึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เปิดออกแล้วเราพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ พับครึ่งแบบนี้ทั้งสองด้านค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ พับแบบนี้ทั้งสองด้านค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดออก1ทบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรามาวางในแนวตรงในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เราพับครึ่งค่ะ เปิดออกนะคะ แล้วเราก็พับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ พับแบบนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราพับครึ่งอีกทบหนึ่งค่ะ พับทั้งสองฝั่งเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ โอเคค่ะ จากนั้นให้เราคลี่ออกนะคะ คลี่ออกหมดเลย เสร็จแล้วให้เราพับครึ่งมาค่ะ พับครึ่งแนวยาวเข้านะคะ พับทั้งสองฝั่งเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาวางในแนวนอนในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานับเข้า 1 2 3 ช่องนะคะ จากนั้นให้เราพับมุมสามเหลี่ยมค่ะ พับมุมสามเหลี่ยมขึ้นในลักษณะนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเปิดออกนะคะ แล้วเราก็พับไขว้สลับกันค่ะ 3 ช่องเหมือนเดิมนะคะ พับไขว้สลับกันค่ะ เราจะทำแบบเดียวกันนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย นับเข้ามา 1 2 3 แล้วพับมุมสามเหลี่ยมค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเปิดออกค่ะ เปิดออก1ทบนะคะ จากนั้นให้เราบีบเข้ามานะคะ บีบทั้งสองข้างเข้าในลักษณะนี้ แล้วเราก็พับลงค่ะ พับกระดาษลงเลยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราดึงกระดาษขึ้นมานะคะ ให้เราพับขอบด้านนอกนะคะ พับเข้ามาชนขีดรอยพับด้านในค่ะ นี่เห็นไหมคะ พับมา1ทบนะคะ แล้วเราก็พับอีก1ทบค่ะ จากนั้นให้เราคลี่ออกนะคะ มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะทุกคน เมื่อเราวางในแนวนอนเราจะเห็นเป็นในลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปตัว U นะคะ โอเคค่ะ ให้เราทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ ทำแบบเดียวกันเลย พับเข้านะคะ แล้วก็พับกระดาษลง จากนั้นเปิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็ พับกระดาษลง1ทบ พับเข้าอีก1ทบ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราทากาวบริเวณนี้นะคะ บริเวณช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นเทปกาว2หน้าก็ได้นะคะ มาติดตรงนี้ หรือว่าใครจะทากาวลาเท็กซ์เราทากาวแท่งได้หมดเลยนะคะ ทา1ช่อง 2ช่อง 3ช่อง 4ช่อง โอเคค่ะ เริ่มทำได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราทากาวหรือว่าแปะเทปใสของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้พับเก็บเหมือนเดิมนะคะ ให้พับเก็บเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ตรงนี้มันก็จะติดสนิทกันนะคะ ทั้งสองฝั่ง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันก็จะแน่นทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ มันก็จะไม่หลุดนะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วให้เราวางไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ให้เราวางไว้ก่อน โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำเป็นช่องมองของมันนะคะ เพื่อเอาไว้ติดตามันตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้ทากาวนะคะ ทากาวไปที่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ติดไปตรงหน้าของมันได้เลยค่ะ ติดไปตรงที่ด้านหน้าเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็จัดขาให้มันตรงๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนขามันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาวางกันดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็กดเด้งดึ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 งแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม โอเคค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ Among Us ของเรามันเด้งดึงแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะทุกคน เล่นสนุกสนุกเลยนะคะ ทำหลายๆสีสวยๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้องหมูมีหลายสีเลยนะคะ มีสีชมพู สีแดง สีเขียวนะคะ แล้วก็สีเหลือง แล้วแต่ไซส์นะคะ ตัวนี้น้องหมูใช้ไซส์เล็กนะคะ ก็จะได้ตัวเล็ก หรือว่าใครจะเป็นตัวใหญ่นะคะ เราก็จะได้ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามในลักษณะนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้น ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ